ครับไมล์ Fortuner Champ นะครับไมล์ Fortuner Champ น้ำมันหมดถังตายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันจะอยู่ที่ระดับนี้นะครับ อันนี้คือมันจะไม่ลงอยู่แล้ว เดี๋ยวให้ลองขึ้นดูสักหน่อย นะครับ เดี๋ยวลองให้มันขึ้นดู เลขไมล์ตัวนี้ 185576 นะครับ แล้วก็ ความเร็วนะครับ ก็ขึ้น 200 ก็ใช้ได้นะครับ วัดรอบ 4,000 โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งละ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ ลงนะครับ ให้ขึ้นเต็มถังเลย ให้ขึ้นเต็มถังเลย โอเค ตอนนี้น้ำมันเต็มถังแล้วนะคราวนี้ก็จะให้ลงนะครับ ให้ลง แล้วก็ต้องขึ้นไฟเตือนนะครับ ต้องขึ้นไฟเตือน จะต้องขึ้นไฟเตือนนะครับ จะต้องขึ้นไฟเตือน ต้องลงมาขึ้นไฟเตือนนะครับ ลงมาแล้วไม่ลงแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะฮะ ไฟเตือนก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เสียแน่นอนนะครับ เดี๋ยวต้องซ่อมนะครับ โอเคครับ หลังซ่อมนะครับ หลังซ่อมไมล์ Fortuner Champ นะครับ เลขไมล์185576 นะครับตอนนี้ให้เข็มน้ำมันลงนะครับ เข็มน้ำมันเริ่มลงนะครับ เข็มน้ำมันเริ่มลงนะครับ นะฮะก็ จะต้องขึ้นไฟเตือนนะครับ ของเดิมนี่ลงมา ต่ำกว่านี้หน่อยนะครับ ก็รู้สึกของเดิมประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็หยุดละไม่ลงนะครับ ตอนนี้มันลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลงมาเรื่อยๆ ต้องขึ้นไฟเตือนด้วยนะครับขึ้นแล้วนะครับ ไฟเตือน ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไมล์ Fortuner Champ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้ปกตินะครับ โอเคครับ